สวัสดีค่ะ อยู่กับติ๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ขอพูดเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบใกล้ตัวมากๆ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอู้เสี่ยงเหลือเกินกับโรคนี้นะคะ นั่นก็คือโรคขี้เต็มท้องนะคะ หรือภาวะอุจจาระอุดตันนั่นเอง ใครที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าแบบ ฉันแหละคนหนึ่งที่แบบว่าอาการใกล้เคียงแบบนี้ หรือว่ามีพฤติกรรมแบบนี้ เราหันมาดูแลสุขภาพกันมันเป็นภัยเงียบแล้วทุกคนอย่างอย่างที่บอกว่าแบบมันอยู่ในท้องในลำไส้ของเรา เราก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยข้างในมันจะแบบมีอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า แล้วพอถึงเวลามันแบบอาการมันออกมาก็รักษากันไปแทบจะไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาศึกษากันก่อน ก่อนอื่นเลยเรามาดูอาการกันก่อนนะคะ ใครที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีอาการเหล่านี้รีบเช็คด่วนเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือท้องผูกค่ะ ใครที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าแบบนานๆถ่ายทีอย่างที่ติ๊กย้ำแล้วย้ำอีกนะ สามถึงสี่ วันถ่ายทีหรือบางทีเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยไม่รู้ว่าสะสมไปได้ยังไงนะคะ เก็บไว้อยู่ในท้องของเราเนี่ยไม่ได้ถ่ายเลยท้องผูกแน่นท้องนะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือเวียนศีรษะหรือว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ใครที่แบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยนั่งๆอยู่รู้สึกปวดหัวขึ้นมาหรือว่าแบบรู้สึกอยากจะอ้วกอยากจะแบบอาเจียนออกมานะคะ อย่างที่สามนั่นก็คือการปวดท้องแบบบิดๆเออมันฟีลลิ่งมันจะคล้ายๆการแบบเหมือนท้องเสียมันจะปวดแล้วมันก็จะบิดมวนในลำไส้อะไรเงี้ยทรมานนะ ใครที่แบบมีอาการหรือว่าภาวะแบบนี้อยู่นะเช็คด่วน ต่อมานะคะก็คือการหายใจไม่อิ่ม หายใจไม่ทั่วท้อง รู้สึกว่าแบบหายใจแล้วมันติดติดขัดขัดหายใจไม่โล่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาวะหนึ่งเนาะแล้วก็มีลมในท้องเยอะตดเปรี้ยวเลอเปรี้ยวต่างๆนานาหรือว่ามีกลิ่นตัวออกมานั่นเองนะคะ ใครที่แบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าช่วงนี้มันแบบมันแน่นท้องกินเสร็จปุ๊บอุ้ยมันแน่นเนาะติ๊กอะเคยเป็นนะแบบช่วงที่แบบเออกินก่อนนอนอะไรเงี้ยแล้วพอไปนอนปุ๊บหุยนอนไม่ได้เลยต้องลุกขึ้นมาเดินเพราะแบบมันแน่นมันตีออกมาแล้วบางทีเลอไม่ออกต้องเดินเนี่ยเดินรอบห้องเลยกว่าจะเลอออกมาแล้วมันจะโล่งแต่ว่าสักพักมันก็จะแน่นแล้วก็เดินอีกโหทั้งคืนบอกเลยติ๊กเนี่ย ใกล้เคียงมากกับโรคนี้นะคะอ่ะต่อมานะคะนั่นก็คือการท้องอืดท้องเฟ้อไม่สบายท้องนั่นแหละก็จะเกี่ยวกับท้องเนี่ยแหละถ้าเรารู้สึกเอ้ยมันผิดปกติในท้องท้องเนี่ยใกล้เคียงมากๆนะต่อมานะคะนั่นก็คืออุจจาระเป็นก้อนเล็กๆแข็งบางทีมีแบบเลือดปนออกมาด้วยอุ้ยอันนี้ก็คือแบบเคยเป็นเหมือนกันนะบางทีแบบ ถ่ายออกมาทุกคนมันจะแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นก้อนเล็กๆอ่ะเออหรือบางทีมันถ่ายไม่สุดนั่งนานมากโหพยายามเบ่งแบบ มันก็ไม่ออกมาอันนี้แบบใกล้เคียงมากๆเลยนะคะแล้วก็เมื่ออุจจาระแล้วรู้สึกว่ายังไม่สุดเนี่ยอันเนี้ยนั่งนานหรือว่า รู้สึกว่าอุจจาระมันยังอยู่ในท้องอ่ะเคยเป็นปะ <laughs> คือนั่งแบบเบ่งแล้วเบ่งอีกนะทุกคนแต่มันไม่ออกแล้วมันไม่ออกเราก็ลุกไม่ได้ไงเราก็ต้องนั่งเบ่งจนกว่ามันจะออกแล้วบางทีมันไม่ออกอ่ะมันก็จะอึดอัดท้องแล้วความรู้สึกมันก็จะแบบเหมือนมันยังตกค้างอยู่นะคะอันนี้เป็นอาการเช็คเลย checklist เลยมีกี่ข้อที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ติ๊กรู้สึกว่าติ๊กแบบหลายข้อมากๆเลยทุกคนนะคะอ่ะมาเรามาดูพฤติกรรมดีกว่าอะไรนะที่มันทำให้เราเกิดภาวะแบบนี้เราเกิดอาการแบบนี้นะคะอย่างแรกเลยเขาบอกว่า อั้นอุจจาระหรืออุจจาระไม่เป็นเวลาค่ะทุกคนติ๊กอาจจะเป็นแบบนี้ทุกคนเวลาที่เราไปตามต่างจังหวัดไปเที่ยวนู่นนี่นั่นสถานที่อื่นๆอ่ะติ๊กอาจจะไม่ชอบเข้าห้องน้ำเออเป็นเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะชอบถ่ายที่บ้านไปที่อื่นจะไม่กล้าถ่ายแล้วก็จะอั้นเอาไว้บางทีไป สองสาม วันยังไม่ถ่ายเลยอั้นเอาไว้นะคะเพื่อที่จะมาถ่ายที่บ้านแล้วแบบร่างกายมันชินอ่ะมันชินกับการอั้นไว้นานๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็น่ากลัวนะคะพฤติกรรมต่อมาก็คือการดื่มน้ำน้อยอันนี้นะคะใครที่แบบเฮ้ยนั่งในห้องแอร์ไม่ค่อยได้จิบน้ำกินน้ำน้อยมาก ต้องระวังนะจ๊ะต่อมาก็คือกินอาหารที่มีกากใยน้อยบางคนไม่กินผักเพื่อนติ๊กก็เป็นนะจะจะรู้เลยว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเพราะว่าไม่กินผักเลยก๋วยเตี๋ยวก็คือมาแต่เส้นกับลูกชิ้นแค่นั้นนะคะอันนี้ก็ต้องระวังนะผักผลไม้กินให้ได้เป็นประจำนั่นเอง ต่อมาก็คือกินอาหารจำพวกแป้งน้ำตาลหรือว่าไขมันมากจนเกินไปไอ้พวกนี้มันก็จะย่อยยากเนาะมันก็จะทำให้แบบระบบต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยทำงานหนักก็อาจจะให้เกิดอาการแบบสะสมหรือว่าตกค้างได้นะคะต่อมาก็คือลำไส้ทำงานผิดปกติมีอาการลำไส้แปรปรวนต่างๆนานานะคะ นี่เป็นพฤติกรรมที่แบบไม่เหมาะสมนะคะต่อมาก็คือออกกำลังกายน้อยอุ้ยอันนี้ดอกจันเลยทีมพี่ติ๊กเนี่ยรู้ดีเลยทำคลิปออกมาเยอะมากคนเนี่ยโอ้แชร์เยอะแยะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนทำตามทุกคน <laughs> เออเพราะว่าเราอะออกกำลังกายน้อยคือเวลาคนทำงานออฟฟิศนั่งออฟฟิศแบบทั้งวันเลยไม่แทบจะไม่ได้เดินเลยนะคะไม่ต้องถึงขั้นออกกำลังกายก็ได้นะแค่ขยับร่างกายเดินขึ้นบันไดเดินเยอะๆอะไรอะไรพวกเนี้ยมันก็ช่วยได้นะคะ อ่ะต่อมาก็คืออาจจะแบบมีผลข้างเคียงจากการกินยาบางชนิดนะคะก็เป็นพวกยาลดกรดยากลุ่มธาตุเหล็กอะไรต่างๆนานานะคะแล้วก็รวมไปถึงคนที่มีโรคประจำตัวด้วยแบบอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าโรคอัลไซเมอร์อะไรพวกเนี้ยมันก็มีผลต่อระบบลำไส้อย่างที่ติ๊กย้ำนะโรคภัยต่างๆนานาเนี่ยมันเกิดจากนี่เลยเกิดจากลำไส้เกิดจากบริเวณท้องของเราเนี่ยต้องดูแลใส่ใจให้ดีเลยนะคะมาพอเรารู้ รู้ปัญหารู้สาเหตุรู้อาการและทำยังไงดีเพื่อที่จะไม่ให้เสี่ยงเป็นโรคนั้นนะคะเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราแล้วแหละเออต้องดูแลใส่ใจให้มากขึ้นและไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยวันไหนมันจะเกิดขึ้นกับเราแล้วมันแบบเสี่ยงมากๆนะทุกคนเพราะว่าบางทีอ่ะเราแบบไม่รู้ตัวใช่ปะแล้วมันพอมันเกิดขึ้นอ่ะแล้วเราถ้าเราดูแลไม่ดีรักษาไม่ทันเนี่ยมันอาจจะโห เป็นเยอะถึงขั้นแบบเป็นมะลงมะเร็งได้เลยนะคะอ่ะมาดูวิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อนำไปสู่สุขภาพที่ดีกันดีกว่าค่ะอย่างแรกนะคะเขาบอกว่าให้ฝึกอุจจาระให้สม่ำเสมอและก็เป็นเวลาเนาะเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดความเคยชินนะคะแล้วก็เวลาขับถ่ายที่ดีที่สุดเขาก็บอกเวลาประมาณตีห้าถึงเจ็ดโมงก็คือในช่วงเช้านั่นแหละตื่นมาเอาง่ายๆเราต้องถ่ายก่อนที่จะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะพยายามฝึกร่างกายนะในช่วงแรกอาจจะแบบเอ้ยไม่ค่อยออกแต่ลองนั่งแบบ ลองนั่งถ่ายดูพยายามดูนะคะในช่วงแรกก็อาจจะต้องฝึกกันหน่อยพอฝึกปุ๊บเนี่ยลำไส้เราก็จะค่อยๆเรียนรู้แล้วมันก็จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัตินะคะอย่างต่อมาข้อที่สองก็คือการดื่มน้ำอุ่นนะคะหรือว่าน้ำในอุณหภูมิที่ปกติโดยปกติเราเนาะบ้านเรามันแดดแรงอะเนาะ <laughs> ก็เข้าใจว่าอากาศมันร้อนเราก็จะติดกินน้ำเย็นเพราะกินไปปุ๊บมันจะชื่นใจใช่ปะแต่ลองค่อยๆปรับมากินน้ำแบบน้ำอุ่นหน่อยก็ได้น้ำอุณหภูมิห้องหน่อยก็ได้นะคะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีช่วยกระตุ้นลำไส้นะคะทำให้เราขับถ่ายได้ดีแล้วก็สะดวกมากขึ้นนั่นเองข้อต่อมานะคะอย่าอั้นอุจจาระค่ะเพราะจะทำให้ลำไส้เนี่ยบีบอุจจาระกลับขึ้นไปบนลำไส้นะคะแล้วก็จะเกิดอาการคั่งค้างที่ผนังลำไส้นะคะอันนี้ก็คือเป็นการที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยที่แบบโอ้ยไม่กล้าเข้าห้องน้ำนอกสถานที่อั้นไว้อั้นไว้เนี่ยปล่อยมันออกไปเถอะค่ะถือว่าแบบจะได้แบบไม่ต้องเกิดอาการแบบดีดอุจจาระมันดีดกลับขึ้นมาแล้วมันจะออกยากนะคะอันนี้ก็คือต้องระวังนะคะพยายามขับถ่ายให้เป็นเวลาไม่อั้นอุจจาระนะจ๊ะอ่ะต่อมานะคะนั่นก็คือการอย่าเบ่งอุจจาระแรงๆขณะที่ไม่ปวดเพราะจะกระตุ้นและเพิ่มแรงดันในลำไส้จะเกิดผลเสียตามมานะคะถ้าทำบ่อยๆเนี่ยลำไส้ของเราเนี่ยจะป่องโพงทุกคนส่งผลให้เป็นริดสีดวงจ้าเฮ้ยบางคนเนี่ยโอ้มันไม่ออกหนักใช่ไหมฉันก็เบ่งสุดฤทธิ์เบ่งสุดพลังอันนี้ก็ไม่ดีนะทุกคนมันจะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยพองตัวแล้วก็อาจจะเกิดริดสีดวงขึ้นได้นะคะข้อต่อมานะคะนั่นก็คือการออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นให้ระบบร่างกายเนี่ยมีการไหลเวียนนะคะเลือดในร่างกายไหลเวียนก็จะช่วยกระตุ้นลำไส้ให้ขับถ่ายได้ดีนั่นเองนะคะอย่างสุดท้ายนะคะเขาก็บอกว่านั่งถ่ายอย่างถูกวิธีท่านั่งที่เหมาะสมกับการถ่ายให้ได้มากที่สุดนั่นก็คือการนั่งยองๆนะคะเพราะจะมีแรงกดจากหน้าขา ช่วยให้ขับถ่ายได้คล่องที่สุด ก็คือใช้วิธีการเอนตัวของเรามาเนี่ยมันก็จะทำให้ขับถ่ายได้สะดวกขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบใกล้ตัวมากๆ ใส่ใจนิดนึงลำไส้เรื่องการขับถ่าย อย่างที่ติ๊กย้ำเลยนะว่าการขับถ่ายมันสำคัญ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นระบบของร่างกายที่ใหญ่มากๆ ทุกคนกินเข้าไปก็ต้องขับถ่ายก็ต้องย่อยก็ต้องอยู่ที่บริเวณลำไส้ของเราการทำงานทุกอย่างนะคะ ทั้งระบบภูมิคุ้มกัน ระบบย่อย ระบบดูดซึมแล้วก็การขับถ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ใจลำไส้ของเราให้ดีงามทั้งทีต้องงามที่ไส้ค่ะ <laughs> โอเคก็วันนี้สาระดีๆมาฝากกันประมาณนี้เนาะไว้เดี๋ยวติดตามกันกับเรื่องหน้า ไว้เดี๋ยวมีประเด็นเด็ดๆร้อนๆแบบนี้เดี๋ยวเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย